ตรงนี้ก็จะเป็นผังนะฮะเมืองท่องเที่ยวนะคุณมาร์ท ไปรอตรงนู้นแล้วนะครับ
ส่วนใหญ่นะคะหลักๆจะไม่ค่อยใช่คนไทยส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติ อันนี้คนที่ไหนคะนี่
คนหนองม่อน
ตรงนี้เป็นที่นิยมที่ นักท่องเที่ยวมาถ่ายกันเยอะมากเลยนะคะ นี่เป็นเศียรพระที่อยู่ในรากต้นไม้นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ๆเราก็มาโผล่ที่
อ่าส สวัสดีครับทุกคน อยุธยานะครับเมืองเก่าเมืองโบราณนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวเรา ไปหาซื้อชุดเปลี่ยนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศภายใน แต่ต้องสอบถามลุงนะ ขอสอบถามหน่อยค่ะเช่าชุดไทยตรงไหนอะคะ
ชุดไทยที่นี่ไม่มี
อืม ที่นี่ไม่มีแต่ไม่บอก นะคะเดี๋ยวเรา มาลองเยี่ยมชมกันดูว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
เออมาดีแล้วเดินนะ
ที่ไปไอชุดซื้อชุด
เดี๋ยวเราจะไปหาเช่าชุดไทย
ชุดไทยวัดชัยสิฮะพี่
ตรงไหนพี่
มันจะมีนู่นออกไปทางทางข้ามตรงอ่าใช่ข้ามสะพาน
เช่าเช่าเขาน่ะ
อ๋อตรงนี้ก็คือแค่เยี่ยมเดินเยี่ยมชมเฉยๆแต่ใส่ชุดไทยถ่ายรูปฝั่งนู้น
แล้วก็ตาเลยเลี้ยวซ้าย ใช่ใช่ก็จะเป็นชุดไทยอ่ะ ใช่ใช่
อ๋อชุดชุดชุดไทยต้องไปฝั่งนู้นใช่ปะ
ก็จะไปที่ ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไป
ถ้าถ้าเรา
ไป
เดิน
ชุดไทยมามานี่ได้ปะ
ที่วัดตา ต้องไปคุยกับเขา
อ๋อ
อ๋อแต่ส่วนใหญ่
ไม่เราก็เดินชมตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยไปหาชุดไทย
เออคุย หรือถ้าว่าถ้านั่น อ่า มันมันมัน
มันตรงนั้นก็มีให้รูปไว้ที่ที่ให้ถ่ายใช่ป่ะพี่
มีมีมีฮะแล้วก็เดินในวัดนะดังเรื่องเรื่องรักเอาเจ้าช่วงอะไรหรือเรื่องอะไร
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเราเดินวัดอะไรนะอันนี้วัดอะไร
วัดอะไรไม่รู้ครับ
จบ เดี๋ยวเราพาชมวัดนี้ก่อนนะ
อ่าระหว่างนี้
ยังไม่ทันไปไหนเลยหิวน้ำแล้วนะคะ
อยู่น้ำครับเดิน กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะฮะ เอาน้ำ
คนเยอะมาก
เปล่าคนหนึ่งเป๊ปซี่คนหนึ่งครับ
ได้น้ำเปล่านะคะนักท่องเที่ยวที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาตินะคะไม่ค่อยมีคนไทย
มี มีมีอะไรนะโมเดิร์น
อะไรโมเดิร์น
นู่นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นผังนะฮะเมืองท่องเที่ยวนะคุณมาร์ท ไปรอตรงนู้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันต่อนะทุกคน นี่ครับชื่อวัดอะไรผมก็ยังไม่ทราบนะครับณตอนนี้นะฮะ
ได้หมดเลยค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ ต้องหาสแกนแลกเงินสดเข้าไปนะคะ ที่นี่ไม่รับโอนเนาะสำหรับค่าเข้า นี่อันนี้ได้เข้ามาแล้วนะคะ ปกติ เขาก็จะมีค่าบริการแต่พอดี
เขาบอกเข้ามาเลยพี่ผมไม่มีเงินสดเขาบอกเข้ามาเลย
จ้ะ กระเป๋าโกโปรค่ะพวกแบต
กระเป๋าโกโปรแบบ
ก็เมื่อกี้ตรวจนะคะ ที่นี่ห้ามบินโดรน กระเป๋าเล็กนิดเดียวเขาถามว่าอะไร ไม่ใช่โดรนใช่ไหม อ๋อนี่ไง ห้ามบินโดรน
นี่คือล็อกไงตอนนั้น
บรรยากาศไม่ร้อนมากนะคะ กำลังดี ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณสามโมง เดินไปทางไหนก่อน อืม โอ้แต่ถ้าเดินกลางแดดก็ร้อนเหมือนกันนะคะ ร้อนไหมคะคุณโค
ร้อนมากเลย
บางอันก็มีทรุดนะคะ เอียงแล้ว คุณโค้กร้อน ถ้าแนะนำให้มานะคะ ต้องมาเป็นช่วงเย็นๆ แป๊บนึง อันนี้คือนั่งถ่ายรูปกันนะคะ
ระหว่างที่เรากำลังหยุดชมสถานที่นะ นี่ครับ ช่างภาพส่วนตัวของเรานะฮะ
หนาอ้วน ตรงนี้สวยมาก มาดูตรงนี้กันปะ
นี่ครับช่างภาพส่วนตัวนะครับ แดดร้อนมากๆเลยนะครับ วิวของเราโดยรอบก็ประมาณนี้นะฮะ สวยงามนะครับ เมืองโบราณนะครับ ระหว่างนี้เราก็มีนักท่องเที่ยวกุมพลาดเลยนะฮะ
ระหว่างนี้อีกแล้วนะ
เดี๋ยวโฟกัสไปฝั่งนู้นนะครับ ช่างภาพมือโปรแต่ละท่านนะครับเขาก็ แวะเวียนกันมาแถวนี้นะฮะ ยุคเก่ายุคโบราณนะฮะ
อันนี้น่าจะเป็นแบบ มันหักลงมา
นี่ก็เป็นอะไรไม่รู้นะครับ นี่ครับวิวด้านในสวยงามครับ
อ่าเรายืนตรงนี้
มีกรานบุรณะนะฮะ ดูนะครับ ซากเมืองเก่านะฮะสมัยกรุงศรีอยุธยานะฮะ เสียงพระก็หายไปแล้วนะฮะ มาเขาก็จะถ่ายรูปนะฮะ
รูปกว่าจะได้แต่ละรูป ไป สถานที่กว้างมากนะคะใหญ่มาก ที่นี่น่าจะปิดทำการประมาณหกโมงเย็นนะคะ เดินไปเดินมาร้อนค่ะร้อนมากๆช่างภาพของเรา อันนี้น่าจะเป็นพระพุทธรูปนะคะหรืออะไรสักอย่างเราก็ไม่ได้ศึกษามาเหมือนกันนะ ก็จะเรียงเป็นแถวยาวไปอย่างนี้นะคะ เรียงไปถึงฝั่งนู้น อากาศก็จะแบบ ตอนนี้เป็นเวลา สามโมงยี่สิบแปดอากาศก็คือยังแจ่มอยู่เหมือนเดิมร้อนเหมือนเดิม เป็นทางเดินขึ้นมานะคะ นี่ คุณโคกเดินขึ้นไปนู่นแล้ว กำลังเป็นช่างภาพอยู่ เป็นไงบ้างคะ
ร้อน
อากาศ
ร้อนดีเหมือนกันฮะ
นักท่องเที่ยวเยอะมากโอ้ มีสาวชุดไทยด้วยนะคะ นี่ ไม่กาลเกต
แล้วก็ น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของแบบว่า เอกลักษณ์ของแบบว่าพระไทยพุทธรูปไทย
อันนี้ก็ห้ามนะคะห้ามปีนป่าย ห้ามขึ้นไปถ่ายรูปตาม ข้างบน ตรงนี้เป็นที่นิยมที่ นักท่องเที่ยวมาถ่ายกันเยอะมากเลยนะคะ นี่เป็นเศียรพระที่อยู่ในรากต้นไม้นะคะ นักท่องเที่ยวทยอยเข้ามาถ่ายกันเยอะมาก เป็นจุดที่มีคนถ่ายรูปเยอะที่สุดเลยนะคะสำหรับตรงเศียรพระที่อยู่ใน ในรากต้นโพนะคะ นี่ ตรงนี้เดี๋ยวเราเดินอ้อมมาใกล้จะถึงทางเข้ามาแล้วนะคะนู่นทางเข้าที่เราเข้ามาตอนแรก ที่นี่ก็ มีประมาณนี้ค่ะ คนหลั่งไหลกันเข้ามาเยอะมากช่วงเย็น กลางวันจะร้อนนิดนึง
พันกันจนแบบ
แต่ส่วนใหญ่ๆส่วนใหญ่นะคะหลักๆจะไม่ค่อยใช่คนไทยส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติ อันนี้คนที่ไหนคะนี่
คนหนองมน
เขาหลียอง
คนระยองระยองฮี
เดี๋ยวเราออกกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอีกวัดหนึ่งนะ ไปไหนต่อคะ
ไปหาที่เที่ยวถัดไปครับทุกท่านครับ
ไอติมไหม
ไปติมคนถ้วยดีกว่า
มีไอติมนะคะ อยู่หน้าวัดจะมีของขายเยอะมาก
มีสแกนไหมพี่ มีสแกนมีเงินสดนี่หว่าเอา เอายิงโคนสองอันครับ
รถเอาจริงๆหาที่จอดยากมากค่ะเวลาวันหยุดเนี่ย เต็มไปหมดเลย ไอติมของเรา อืม รถเยอะนะคะข้ามข้ามถนนต้องระวังนิดหนึ่ง ถ้าเราถ้าเรานั่งตุกๆไปอ่ะ ค่าบริการตุกๆอ่ะ สองชั่วโมงสามเอ้ยหนึ่งชั่วโมงสามร้อย
ใช่ครับ
สองชั่วโมงหกร้อย
ผมคิด ผมคิดว่าปั่นจักรยานไปน่าจะคุ้มกว่าฮะหรือไม่ก็หาว่าที่รถยนต์เดินไป
แต่เราเดินเล่นแล้วเขารอรับเรากลับเนาะพูดถึงอ่ะ
อืม แต่มันเป็นราคาในสำหรับนักท่องเที่ยวฮะ ผมคิดว่าเราเดินไปคุ้มกว่าหรือไม่ก็เช่าจักรยานครับ
ระยะทางวัดห่างกันประมาณ
สี่กิโล
สี่กิโล เราไปเจอกันที่วัดนู้นเลยดีกว่าไม่รู้ว่าเราจะติดขนาดไหนนะคะ บาย ตอนนี้เรามาโผล่กันที่น่าจะเรียกว่าประตูนรกประตูสวรรค์นะคะมีที่ปล่อยปลาให้ด้วยเป็น ที่ของชาวบ้าน โคกไปต่อ
อ่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าวัดประตูแห่งกาลเวลานะฮะ อ่าเป็นวัดพระงามนะครับ บรรยากาศโดยรอบของเรานะทุกคนก็ นี่เลยนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะพลุกพล่านเหมือนเมื่อกี้ที่เราไปนะฮะ แสงวิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ นี่นะครับเป็นวัดพระงามนะครับ นี่คนทิวทัศน์ก็ประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้เขาก็ ต่อคิวกัน
ถ่ายรูปนะฮะ
ต่อคิวกันถ่าย ไม่มีอะไรมากตรงนี้มีแค่ประตู เหมือนเป็นประตูเมืองอะเนาะเป็นประตูวัดอะ
อืม
แล้วเข้าไปก็จะมีพระ
นี่ครับประตูประมาณนี้ครับ นี่ครับเราก็รอถ่ายรูปนะฮะ
จริงๆเราถ่ายไปมุมนี้แหละถ่ายไปหาประตู
อืม ถ่ายค่อนข้างเยอะนะครับต่อคิวกันเพียบเลยนะครับ ด้านในก็จะมีพวก ไหว้พระนะครับ ที่จอดรถก็พอมีอยู่นะครับ ผู้คนก็ไม่ถึงกับพลุ่งพล่านอะไรเยอะนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะฮะประมาณนี้เลยนะครับทุกท่าน
ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะแวะที่ไหนดีแต่ว่าเดี๋ยวเราขับรถเยี่ยมชมเมืองไปก่อน เยี่ยมชมเมืองไปเรื่อยๆนะคะเมืองนี้สวยมากถ้าพูดถึงอะเนาะ
อืม
สะอาดแล้วก็ คือบรรยากาศอะมันก็ปกติอยู่แล้วอะที่มันจะร้อนอะมันเป็นตอนกลางวันอะแต่ถามว่าวิวจริงๆคือแบบสวยมากต้นไม้ต้นอะไรเงี้ย แทบจะไม่มีขยะเลยอะดูดิ
ห่างจากกรุงเทพแค่หกสิบโลเอง
ห่างจากกรุงเทพหกสิบโล
ใช่
นี่ดูดิ อ่าสรุปแล้วเรามาต่อกันที่ไหนคะ
วัดภูเขาทองอยุธยานะครับ
โอ้มีเจดี
มีไก่ด้วยครับ
มีไก่โอ้ไก่เบลอเลยตัวเบลอเลย มีไก่ยักษ์ โอ้ใหญ่แล้วเนี่ยมาใกล้ๆอะเนาะ
อืม
ดูดิ
เขาจอดรถกันตรงนี้เหรอ
ด้านในปะลองไปดู
อืมคนจอดเต็มหมด
โอ้ใหญ่อยู่นะโอ้เบลอเลย
เดี๋ยววนเข้าไปใน
เดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมชม มาถึงกันแล้ว นี่ใหญ่มาก สูงมาก คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ บรรยากาศกำลังดี ช่างภาพมืออาชีพเห่อกล้องค่ะ วันนี้กำลังเห่อกล้องใหม่ไม่สนใจโกโปรเลยค่ะ
อ่าตอนนี้นะครับเราก็เดินทางกันนะครับกลับระยองนะฮะวับกลับระยองนะฮะ
ว้าว มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ
นี่ครับเหลือระยะทางอีกหนึ่งร้อยกว่ากิโลนะครับ นี่ครับพร้อมเดินทางกันสองคนนะครับเดี๋ยวยังไงท่านใดสนใจจะดูเราเที่ยวไปเรื่อยนะครับเราก็จะมีพีต่อไปเรื่อยๆนะครับสถานที่ก็เล็กๆน้อยๆฮะส่วนใหญ่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เราเที่ยวกันไปนะฮะทุกคนก็มีหลายๆที่ที่เรายังไม่ได้ไปเยอะเลยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจ้า คุณมาบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีจ้าไปแล้วครับ